สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์นะครับ วันนี้มี msx ตัวใหม่เข้ามานะครับ รถจดทะเบียนปี หกสิบ ครับ ตัวนี้ของแต่งหลายรายการอยู่นะครับ แฟริ่งแต่งแล้วก็ชิวหน้าตัวนี้แต่งสวยนะครับ มีท่อแต่งแม็กสวยๆเลยครับล้อแม็กหน้าหลัง เป็นล้อแม็กแต่งครับ จะลองสตาร์ทให้ดูครับ อันนี้รถวิ่งอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ครับ รอบแรกดูรอบๆครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาสดสามารถผ่อนได้นะครับ ตัวนี้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะมีค่าโอน ภาษีหกสี่ เครื่องสวยๆเลยครับสนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ